หอการค้าประเมินถ้าปิดด่านถาวรอาจกระทบการค้าชายแดนไทยกัมพูชาประมาณหมื่นล้านไม่เป็นไรแล้วครับ ช่างแม่งเตอะอืม นะครับเป็นรายงานข่าวเศรษฐกิจนะครับเขาประเมินนะครับจากมหาลัยหอการค้า นะถ้าปิดด่านถาวรกระทบการค้าประมาณ หมื่นล้านบาทไม่เป็นไรแล้วครับ นะครับนะเพราะตอนนี้เขมรมันก็บีบชิบหายเลยนะ นะกดดันเหลือเกินเขมรนะอืม นะครับอืม อาจารย์อาจารย์ดื่มไวน์หรือครับยังครับยังครับเดี๋ยวก่อน นะครับเดี๋ยวจัดรายการเสร็จแล้วก็ดื่มไวน์นะครับนะ ตำรวจจับมอเตอร์ไซค์คนตกรถคดีจะเป็นยังไงตะกี้เพิ่งให้สัมภาษณ์ช่อง ช่องเก้าไปนะครับ เอฟ เอ็ม อะไร ร้อยจุดห้า บอยกับอ้อม นะครับก็คืออย่างนี้ เอ่อตำรวจสน.ถ้าจำไม่ผิดปทุมวันนครบาลห้านะครับเขาก็ เห็นว่าไอ้รถมอเตอร์ไซค์คนนึงมีผู้หญิงซ้อนท้าย นะครับขับมาไม่สวมหมวกกันน็อกทั้งสองคน แล้วก็ฝ่าไฟแดงแล้วเขาเรียกให้หยุดก็ไม่ยอมหยุด เขาก็เลยไล่วิ่งไปล็อกคอมานะครับปรากฏว่า ผู้หญิงที่ซ้อนท้ายเนี่ยตกลงมาได้รับบาดเจ็บ เรื่องราวมันก็มีอยู่แค่นี้ นะครับนะผมก็ได้ให้ความรู้ทางกฎหมายก็ไม่ได้ตัดสินว่าใครผิดใครถูกนะฮะ นะครับแต่ก็สิ่งที่เห็นก็คือคนขี่มอเตอร์ไซค์คนซ้อนท้ายทำผิดกฎหมายเห็นได้ข่าวโดนแจ้งไปสี่ข้อหา ไม่สวมหมวกกันน็อกนะครับนะครับฝ่าไฟแดงขัดคำสั่งเจ้าพนักงานอะไรต่ออะไรประมาณสี่ข้อหา นะครับคือ คือการขับขี่เนี่ยมันต้องปฏิบัติตามกฎจราจรจริงไหมครับพี่น้องครับไม่ว่าคุณจะขับขี่รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์รถอะไรแล้วแต่เนี่ยคุณต้องปฏิบัติตามกฎจราจรต้องสวมหมวกกันน็อก นะครับหมวกกันน็อกเนี่ยสำคัญมากนะฮะ ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีอุบัติเหตุอันดับเก้าของโลก สาเหตุหลักนะครับมาจากหมวกกันน็อก แล้วก็มาจากการขับรถเร็วแล้วก็มาจากเมาสามอย่าง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นะเขาจึงต้องแก้กฎหมายว่าให้ปรับ สองพัน บาท นะถ้าเป็นคนขับและคนซ้อนไม่ขับด้วย สี่พัน เลยคันนี้ นะครับนะเออนะฮะอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบการบังคับใช้ เขาไม่อยากให้คนขับขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยได้รับ อันตรายต่อชีวิตร่างกาย นะนะนะฮะเข้าใจนะ เออนะเพราะนั้นเนี่ย เมื่อตำรวจก็เห็นความผิดซึ่งหน้าเขาต้องจับกุมมันต้องเห็นใจตำรวจด้วยแต่ว่ายุทธวิธีอาจจะไม่เหมาะสมอะไรก็ว่ากันไปนะผมคิดว่าตำรวจไม่ผิดหรอกแต่เพียงแต่ว่ามันมีความเสียหายแล้วต้องขอโทษขอโพยกันไป นะครับก็ต้องใช้ความระมัดระวังกันมากกว่านี้เชื่อว่าตำรวจไม่ผิดนะครับก็ปฏิบัติตามหน้าที่นะครับ นะครับเพราะว่าการที่เราไม่ได้ใส่หมวกกันน็อก นะครับและฝ่าไฟแดงด้วยเนี่ยตำรวจก็ต้องสงสัยว่าเออหนึ่งทำผิดซึ่งหน้าสอง อาจจะเกี่ยวข้องกับยาเสพติดค้ายาเอ่อหรือมีหมายจับมีอะไรหรือเปล่าเป็นอาชญากรหรือเปล่าเขาก็ต้องจับกุมอ่ะนะเรื่องราวก็มีแค่นี้เพราะฉะนั้นคดีนี้ก็ ตำรวจก็ไม่ได้ทำอะไรเกินกว่าเหตุเพียงแต่ว่าวิธีการจับกุมมันอาจจะ เออไม่ค่อยจะเหมาะสมแค่นั้นนะผมว่าตำรวจไม่ได้มีความผิดแต่ได้ข่าวว่ามีการพูดคุยกันแล้วก็คงจะจบนะไม่มีอะไรครับ พม่าออกรถกันว่าเล่นคนไทยไปอยู่ไหนอะไรอ๋ออะไรครับนะครับ ทำไมพม่ารวยไงพม่าเป็นคนประหยัด นะครับประหยัดนะ เออนะครับนะ เออนะครับนะมีอะไรที่น่าสนใจนะเรื่องเขมรก็เรื่องใหญ่นะครับ นะครับก็เขมรเห็นตะกี้ดูข่าวบอกว่าอะไรเนี่ย หันปืนใหญ่มาทางประเทศไทยแล้ว <laughs> ผมไม่เห็น คือเขมรนี่แม่งขู่ไทยทุกวัน นะนายกเราก็ไม่ค่อยกล้าทำอะไรก็ถูกตั้งคำถามว่าขี้ขลาดตาขาวหรือเปล่าทำไมไม่กล้านะแม่ทัพภาคสองบอกเนี่ยแผ่นดินของกูกูอยู่ตรงนี้มานานแล้ว นะถ้ามึงจะเอาแผ่นดินกูไปก็ต้องดวลกับกูก็พูดง่ายก็ต้องยิงกันนะพูดง่าย นะครับต้องดวลกับกูอ่ะแผ่นดินของกู นะครับกูคงไม่ยอมแล้วครับแม่ทัพภาคสองก็พูดได้ใจคนไทยแต่นายกดูเงียบๆไปนะ เราก็ไม่รู้ว่านายก ตระกูลชินวัตรนี่กลัวฮุนเซนหรือเปล่าเพราะว่า หรือว่าอะไรหรือฮุนเซนไปรู้ความลับ ของตระกูลชินวัตรหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะคือมันดูแบบแปลกๆทักษิณกับฮุนเซนสนิทกันเพื่อนกันแต่ทำไม มันเกิดสงครามเกิดอะไรขึ้นมาเกิดการ โต้แย้งเรื่องดินดงดินแดนขึ้นมาแล้วก็แปลกนะ นะชินวัตรกับ ฮุนเซนสนิทกัน นะสองพ่อพ่อลูกไทยกับสองพ่อลูกเขมรสนิทกันแต่กลับ มีสงครามสงครามอะไรขึ้นมาจะพาไทยไปศาลโลกต้องปิดดงปิดแดนกัน เราไม่เข้าใจว่าตระกูลชินวัตรกับตระกูลฮุนเซนนี่มันยังไงแน่พี่น้องว่ายังไงคนก็เลยสงสัยเฮ้ยรู้จักกันดีเว้ยเฮ้ยแต่ทำไมวะ อืม เออแปลกว่ะ นะ อืมมันเกิดอะไรกันแน่วะเนี่ยอืม คนก็เลยนะ สิบสามนาทีที่ผ่านมาเรื่องเล่าเช้านี้บอกฮุนเซนเรียกแรงงานเขมรกลับ บอกพี่น้องชาวเขมรกลับประเทศเราเถอะ นะครับเดี๋ยวคนไทยจะเนรเทศเขมรออกนอกประเทศ ใครเข้าไปเนรเทศเขมรที่ไหนไม่มี ผมเห็นไปทางไหนเมื่อเช้าเนี่ยไปตลาดก็เห็นเจอเขมรขมงขแมเต็มตลาดเลย ใครจะไปไล่เขมรกลับบ้านนะ ไม่มีหรอก ผมว่าฮุนเซนมันปั่นกระแสปั่นเรื่องราวต่างๆเยอะแยะมากมายนะมันทำเพื่อตัวของมันเองกับลูกชายมันหรือเปล่า มีใครล่ะจะไล่เขมรกลับบ้านไม่มีแล้วครับ เพราะคนไทยก็ต้องใช้แรงงานเขมร ถ้าไม่มีเขมรไม่มีเขมรใครจะมาขายทุเรียนขายส้มตำขายอะไรแล้วใครจะมารับเหมาก่อสร้างอะไรต่าง ผมว่าไม่มีใครไล่เขมรกลับบ้านมีนะครับใครไล่เขมรกลับบ้านบอกว่าเดี๋ยวไทยจะไล่เนรเทศเขมรกลับบ้าน กลับบ้านเราถ้าเขาไล่แล้วจะอับอายมันดูนะครับ ผมว่านะครับฮุนเซนเนี่ยมันสร้างปัญหาตลอดเลย มันปั่นกระแสวันๆไม่ทำอะไรน่าจะว่างนะ นะโพสต์เฟซบุ๊กทั้งวัน วันนึงไม่รู้กี่รอบ ปั่นกระสงกระแสนะผมว่าเพื่อประโยชน์ของมันเองไม่ได้เพื่อประโยชน์ของชาวเขมรชาวเขมรก็ยากจนชิบหายเลยนะฮุนเซนแม่งก็รวยลูกชายก็รวยบ้านเนี่ยเป็นพันล้านนาฬิกาเรือนละร้อยล้านพันล้านร่ำรวย แต่ประชาชนไม่มีจะกินลำบากยากเข็ญ คนถึงต้องหนีตายออกมาทำงานที่ประเทศไทยถ้าเขมรมันมีอะไรดีนะ คนเขมรจะมาทำงานเมืองไทยทำไมคิดง่ายๆล่ะ นะครับ นะเอาหัวแม่โป้งคิดน่ะ นะหัวแม่แม่เท้าคิดน่ะ นะเอาหัวนิ้วโป้งเท้าคิดเนี่ยก็รู้นะ พี่น้องว่ายังไงถ้าเกิดเขมรมันกินดีอยู่ดีคนเขมรจะมาอยู่เมืองไทยทำไม มันก็ทำมาหากินในประเทศมันแสดงไม่มีและประเทศเขมรเนี่ยถ้าเราติดตามข่าวเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะเป็นแต่เรื่องอะไรสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์ นะนะครับแล้วก็อะไร บ่อนการพนันคาสิโนมีแต่เรื่องสีเทาๆทั้งนั้นในประเทศเขาว่าไม่ช่วยจีนครับ จีนก็ปัญหากับอเมริกาแม่ก็หนักไปแล้วก็คงจะไม่ไปยุ่งอะไรต่างๆนะครับผมเชื่อ จีนก็ไม่มีอะไรมันก็เอาแต่ประโยชน์ นะครับนะทุกวันนี้ก็เป็นแหล่งระบายสินค้าจีนในไทย นะครับไม่ว่าจะลงทุนอะไรต่างๆนะคนไทยก็ไม่ค่อยได้อะไรละ จนเขาเขาตั้งคำถามว่าศูนย์เหรียญ นะครับเข้ามาเนี่ยได้รับการยกเว้นภาษีได้รับ บี โอ ไอ ได้รับนู่นรับนี่สุดท้ายคนไทยไม่ได้หาเลย นะเอาเงินมาลงลงทุนปุ๊บได้กำไรก็กลับประเทศ เทคโนโลยีก็ของเขาไม่ได้ถ่ายทอดให้เรา คนงานก็ของเขาทำไปทำมา ศูนย์เหรียญ เราไม่ได้ประโยชน์อะไรจากการลงทุนของจีน นะครับ ทุกวันนี้ไม่ได้อะไรอันนี้ก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลไทยก็ต้องไปดูนะครับว่าภาษีก็ไม่ค่อยได้เก็บอะไรต่ออะไร บี โอ ไอ นู่นนั่นนี่อะไรต่างๆนะผมดูแล้วคนจีนมาอยู่ในเมืองไทยเยอะแต่คนไทยได้ประโยชน์อะไร นะครับเข้าใจนะ เรื่องนี้นะครับอืม เอ่อ ฟังป๋าหนุ่ยคุยเรื่องเขมรโคตรฮาเลยครับอาจารย์เออดีดีวันนี้ก็คุยกันวันนี้ป๋าหนุ่ยก็โทรมาคุยนะ นะครับเขาสนิทกับผมแหละเคารพนับถือกันนะฮะ นะนะครับนะก็เอ่อคนดูเยอะป๋าหนุ่ยนะ อาจารย์พูดถูกครับ เขมรเศรษฐกิจดีจริงประชาชนมันจะมาทำไมอยู่เมืองไทย นะครับต้องข้ามน้ำข้ามทะเลต้องหลบหนีเข้าเมืองคือประเทศมันต้องยากจน นะผมว่าผู้นำแม่งก็ต้องมีพวกที่ทุจริตคอร์รัปชันไม่ต่างกับเมืองไทย ดูดูไอ เอ่อตระกูลฮุนเซนเนี่ยบ้านแม่งหลังเท่าไหร่เป็นพันล้านมั้ง กินอยู่สบายบ้านมีเอ่อสระว่ายน้ำในบ้านนอกบ้านมีสนามกอล์ฟโอ้โห คือมันร่ำรวยแต่ประชาชนไม่มีจะกินดูบ้านมันเนี่ย คนเขมรนี่ยากจน ปกครองเขมรมาสามสิบปีสี่สิบปี นะครับอืมเข้าใจนะ เออนะครับอืม เออนะครับเราก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนี่ยมันหันปืนใหญ่มาทางประเทศไทยแล้ว อืมนะครับสามชั่วโมงที่ผ่านมา กระทรวงการต่างประเทศแถลงผลการประชุม เจ บี ซี ไทยยืนยันไม่รับอำนาจศาลโลก ต้องการเจรจากับกัมพูชาผ่านทวิภาคีก็สองประเทศ และการทูตเท่านั้นบรรยากาศเป็นไปด้วยดีสองฝ่ายคุยปรับหากันคาดประชุม ไปถึงพรุ่งนี้อืมนะครับ ก็ มันจะพาไทยไปศาลโลกอย่างเดียวความเห็น เพราะอะไรต้องการปั่นกระแสเรื่องการเมืองภายในประเทศผลประโยชน์ผู้นำล้วนๆนะครับนะสองพ่อลูกฮุนเซนก็ผลประโยชน์เรื่องผู้นำของเขาชัดๆอ่านะฮะ นะนะครับเพราะนั้นก็จะพาไปศาลโลกอย่างเดียวเราก็เสื่อมเสียชื่อเสียงเนี่ย อืมดูความเห็นของประชาชนคนไทยอ่ะ อ่ะหลายๆคนบอกไว้ใจอะไรไม่ได้ฮุนเซน นะครับอืมถ้าไปยอมรับแผนที่ไทยก็เสียดินแดนอืมนะครับอืมนะครับ เขมรกับไทยเห็นต่างกันตรงกันข้ามเลยแต่ดันแถลงข่าวบอกว่ากำลังไปได้ดีได้สวย นะครับมันก็คือการโกหกประชาชนหรือเปล่านะครับ ไหนบอกสรุปสรุปผลการประชุม สิบห้าจุดสามศูนย์ น อืมนะครับอืม นะไม่มีความคืบหน้าเลย นะครับอืมนะฮะเขาบอกดูแล้วเนี่ยผิดหวัง อยากให้รัฐบาลพูดความจริงว่า มันเจรจากันไม่ได้ นะครับเพราะเขมรแม่งจะพาไทยไปศาลโลกอย่างเดียวปั่นกระแสทำลายภาพลักษณ์ประเทศ ต่อไปคนมันก็บอยคอตใครแม่งจะมาเที่ยวประเทศไทย ลงทุนก็ไม่เอาแล้วแม่งก็บอกว่าไทยลุกลานประเทศเขาประเทศไทยลุกลามลุกลานคนก็แย่ นะครับอืมนะ อืม นะครับภายในประเทศก็ไม่มีอะไรนะครับเพื่อไทย ก็จะขอกระทรวงมหาดไทยคืนจากอนุทิน เตรียมตัวเลือกตั้ง เพราะตอนนี้ก็ตกต่ำเต็มทนแล้ว ทำไงก็แล้วแต่อยากให้ได้กระทรวงมหาดไทย นะครับอนุทินมันก็เคี่ยว เนวินก็เคี่ยว ก็บอกว่า ถ้าจะยึดเอ่อ เขาเรียกอะไรยึดมหาดไทยคืน นะครับอนุทินก็พร้อมเป็นฝ่ายค้านเพราะอะไรเพราะดูรัฐบาลเพื่อไทยไปไม่รอด คือตอนนี้เท่ากับว่าชินวัตรนี่มันจบแล้ว ไม่มีอำนาจไม่มีบารมีในการที่จะมาคุมเกมรัฐบาลเพราะว่าทั้งศึกในศึกนอกตาย ความรู้ความสามารถนายกก็ถูกตั้งข้อตั้งคำถาม ว่าไร้เดียงสาทางการเมือง นะครับสติปัญญาความรู้ความสามารถก็ไม่ถึงขนาดที่จะแก้ปัญหาประเทศชาติได้ เพราะข้าวของแพงเศรษฐกิจตกต่ำ คนตกงาน นะนักท่องเที่ยวไม่มีนะครับส่งออกลำบากทุกสิ่งทุกอย่างแย่หมด นะกระทบปากท้องเพราะนั้นตอนนี้ก็ชนวัฒน์ตระกูลชินวัตรนั้นไม่มีอำนาจต่อรองไหนยังไม่รู้ว่า ทักษิณอาจจะต้องกลับไปติดคุกเมื่อไหร่ยังไม่รู้เลย นะครับยังไม่รู้นะครับภาษาในศาลฎีกาไต่สวน ผู้บัญชาการเรือนจำไปแล้วปาก ถามว่าคนเจ็บคนป่วย นะครับโดยปกติต้องส่งไปที่ไหน ส่งไปที่โรงพยาบาลราชธรรมราชทัณฑ์คดีนี้ส่งไปไหนล่ะโรงพยาบาลตำรวจ ผิดปกติแล้วนะครับเพราะว่าคนเจ็บคนป่วยก็ต้องส่งไปโรงพยาบาลราชทัณฑ์แต่ดันส่งไปไหนครับโรงพยาบาลตำรวจ พอเริ่มต้นเนี่ยแม่ก็ดูแปลกๆแล้ว วิธีปฏิบัติอะไรก็ไม่เหมือนกับ นะการปฏิบัติกับนักโทษคนอื่นๆนะนักโทษคนนี้ที่ชื่อทักษิณเขาเรียกว่า วี วี ไอ พี หรือเปล่า นะครับนะเพราะนั้นก็พยานปากแรกนี่แม่ก็สงสัยแล้วศาลเลยบอกเอามาอีกยี่สิบปาก เอามาไต่สวน นะครับอืมนะครับศาลจะเป็นคนถามเองเพราะเป็นระบบไต่สวน คือระบบไต่สวนเนี่ย พยานจะพูดอะไรเนี่ยต้องได้รับอนุญาต โจทก์จำเลยจะซักจะถามอะไรก็ต้องได้รับอนุญาตเขาเรียกว่าระบบระบบไต่สวน ศาลเป็นคนค้นหาความจริง แต่ถ้าเป็นระบบกล่าวหาโจทก์จะเป็นคนกล่าวหาเป็นคน ค้นหาความจริงนะมันไม่เหมือนกันนะครับคือไต่สวนศาลทำหน้าที่เหมือนทนาย นะท่านอยากรู้อะไรท่านถามหมด นะครับเข้าใจนะแต่ถ้าเกิดเป็นระบบกล่าวหาก็เราไปกล่าวหาเขาลักทรัพย์เราก็ต้องเอาพยานหลักฐานมาพิสูจน์ว่าจำเลยลักทรัพย์ เพราะฉะนั้นโจทก์ก็เหนื่อยแต่ถ้าเกิดเป็นระบบไต่สวนนี่มันง่ายเลย นะ นะครับคดีเนี้ยป่วยจริงป่วยทิพย์ทักษิณเนี่ย ศาลจะเป็นคนไต่สวนหาพยานหลักฐานเองศาลอยากรู้อะไรก็เอ้าออกหมายเรียกมาออกหมายเรียกมาเอาพยานปากนี้มานะครับเรียกว่าระบบไต่สวน นะครับนะ บางคนก็บอกว่าเชียร์รัฐประหารผิดกฎหมายไหมผิดครับ อย่าไปเชียร์ให้ใครยึดอำนาจเลยคือทหารมายึดอำนาจเนี่ยประชาชนก็ไม่ได้ประโยชน์เลย แต่ว่ามันจะเกิดเศรษฐีใหม่พอยึดอำนาจปุ๊บทหารรวย นะจากเดิมนักการเมืองเมืองรวยก็เปลี่ยนเป็นทหารรวยเพราะการยึดอำนาจไม่ได้ช่วยอะไรเลย นะช่วยทหารรวยทั้งนั้น แล้วพอยึดเสร็จก็ต้องฉีกรัฐธรรมนูญ อยู่ไปอีกสิบปีประเทศก็ถอยหลังไม่มีใครอยากคบอยากอะไรด้วยเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปเชียร์ให้ใครมายึดอำนาจหรอก นะพวกที่ชอบเอ่อชักชวนคนลงถนนก็เหมือนกันพอลงถนนสักพัก ปิดสี่แยกปิดสนามบินสักพักเดี๋ยวก็ไปไงทหารยึดอำนาจพอยึดอำนาจเสร็จก็อ่า อ่าปูนบำเหน็จเออมึงนะพาคนลงถนนนะเอาเอาตำแหน่งไป นะครับเป็นรัฐมนตรีบ้างเป็นสวเป็นนู่นเป็นนี่บ้าง เป็นกรรมการรัฐวิสาหกิจบ้างอันนี้ก็คือเมืองไทยมันก็วนไปวนมาเพราะฉะนั้น คนมันถึงบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวกูเป็นผู้นำไว้พาคนลงถนนประท้วงนะปิดสี่แยกหน่อย เดี๋ยวทหารปฏิวัติปุ๊บก็ได้ดิบได้ดี นะ นะครับมันไม่มีใครเราอยู่ดีๆไปลงถนนเพื่อชาติไม่มี ลงถนนเสร็จแล้วกู้ชาติไม่มีละมีแต่ลงถนนแล้วกู้แบงค์ นะครับไม่มีหรอกลงถนนแล้วกู้แบงค์ไม่มีไม่มีหรอกครับมากู้ชาติอะไรมีแต่กู้แบงค์พอกู้เสร็จแล้วแม่งก็เบี้ยวแบงค์นะพอไม่มีจ่ายก็เดี๋ยวก็ติดคุกแล้วก็หลายคนเนี่ย นะก็ไปกู้แบงค์กู้อะไรแม่งก็ทำผิดทำอะไรก็ติดคุกไปเยอะแยะไป นะครับไม่มีแล้วครับกู้ชาติมีแต่กู้แบงค์ พอไปลงลงถนนเสร็จสักพักพอยึดอำนาจปุ๊บแม่งมีเงินใช้หนี้ใช้อะไรได้ดิบได้ดีกันหมดคือบ้านเมืองไทยมันก็มีอยู่แค่นั้น นะครับอืมนะฮะเพราะฉะนั้นไม่มีแล้วครับบอกลงถนนนะ มันก็ชวนมึงไปร่วมกับกูร่วมกับกูนะเดี๋ยวมึงปิดสักสองสามแยกนะ นะทหารก็ปฏิไปยึดอำนาจแล้วยึดอำนาจสบายแล้วแม่งรวยกันสบายเป็นหนี้แบงก์ก็มีเงินใช้ สบาย นะ เมืองไทยมันก็เป็นอย่างเงี้ย นะเออนะฮะกู้เพื่อนมาสองล้านยังไม่จ่ายอ๋อครับใครก็ไม่รู้นะ เออนะครับเข้าใจนะ นะที่ไหนมีชาติให้กู้มีแต่กู้แบงก์อืมนะครับอืมชัดเจนนะนี่เราตรงไปตรงมาไม่มีอะไรแล้วครับ พรรคเพื่อไทยตอนนี้ก็หนักนะ นะครับทุกอย่างแย่หมดทุกอย่างทักษิณก็ไม่รู้จะเอาตัวรอดหรือเปล่า คดีชั้นสิบสี่นี่ก็หนักนะผมบอกตรงหนักเลยลองศาลไต่สวนยี่สิบปากนี่แม่งหนัก นะครับคนในแวดวงกฎหมายนะครับ อดีตผู้พิพากษาอัยการก็บอกว่าถ้าแบบนี้มันมีมูล พอมีมูลแล้วเนี่ยก็มีโอกาสที่อาจจะต้องกลับไปติดคุก นะอย่างถึงอย่างถึงอย่างไรก็ยังให้ความเป็นธรรมกับคุณทักษิณในการต่อสู้คดีเขาก็มีทนายวินหยัดคอยสู้คดีอยู่ นะครับแต่ว่าความเสี่ยงในการติดคุกติดตารางก็เยอะ เพราะแพทยสภาก็ลงความเห็นแล้วไอ้หมอสามคนเนี่ย ทั้งหมอเรือนจำกับหมอตำรวจเนี่ย มีส่วนร่วมในการที่จะ ช่วยเหลือคุณทักษิณเนี่ย นะครับเพราะอะไรเพราะไปให้ความเห็นอะไรที่มันดูแล้วไม่ตรงความจริงส่วนไอ้หมอเรือนจำก็ส่งตัวไม่ควรส่งตัวอะไรต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นสารตั้งต้น ว่ามันอาจจะป่วยทิพย์ หรืออาจจะป่วยจริงแต่ไม่ไม่มีความจำเป็นจะต้องไปนอนโรงพยาบาลควรจะนอนที่เรือนจำนอนนอนกับหนุ่ม เสกโลโซพูดง่าย นะครับเพราะฉะนั้นก็ โอกาสเสี่ยงคุกตารางสูงเพราะว่าโอ้โหพยานต้องยี่สิบสามสิบปาก อืมบางคนบอกเบื่อตระกูลชินวัตรครับก็ไม่เป็นไรก็สมัยหน้าก็เลือก พรรคส้มไปนะครับอ่ารังสิมันต์โรมโดนฟ้องเรื่องชั้นสิบสี่เพราะวิพากษ์วิจารณ์โดนเรียกห้าสิบล้าน อาจารย์คิดอย่างไร คืออย่างนี้ผมติดตามข่าวรังสิมันต์โรมโดนฟ้องหมิ่นประมาทแล้วก็เรียกค่าเสียหายห้าสิบล้าน นะครับรังสิมันต์โรมเนี่ยเขาโดนหลายคดีแล้ว นะเขาเฉยๆอืมนะครับ นะเขาก็เฉยๆ ก็โดนฟ้องทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ยห้าสิบล้าน หลายๆคนก็บอกเฮ้ย เวลาไอ้พวกนักการเมืองอะไรต่างๆหรือว่า เอ่อคนดังๆเวลาเขาฟ้องทำไมฟ้องห้าสิบล้านเพราะว่าเวลาวาง จ่ายเงินค่าวางศาลเนี่ยมันเสียสองแสน ปกติการวางค่าธรรมเนียมศาลมัน สองเปอร์เซ็นต์ ของทุนทรัพย์ แต่ว่าไม่เกินห้าสิบล้านเขาก็เลยแบบวางเงินในศาล สองแสน บาท ก็ฟ้องไปเลยห้าสิบล้านนะก็เสียแค่สองผมเคยฟ้องคนดังๆหมิ่นประมาทก็ได้เต็มที่แสนเดียว นะครับศาลท่านให้อยู่แค่นั้นเนี่ย เข้ามากดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ รังสิมันต์โรมไปวิพากษ์วิจารณ์ แพทย์ใหญ่ตำรวจเขาได้รับความเสียหายเขาก็เลยฟ้องแค่นั้นแหละ ถามว่าใครผิดใครถูกผมตอบไม่ได้ ใครจะแพ้ชนะตอบไม่ได้แล้วแต่ศาล เราเราเป็นนักกฎหมายเราก็มาให้ความรู้ว่า คือถ้าหมอหมอที่โรงพยาบาลตำรวจเขามองว่าเสียหายไปวิจารณ์เขา นะครับเขาก็ฟ้องได้ ก็แค่นั้นแหละ ส่วน รังสิมันต์โรมก็ต้องไปสู้คดีต้องอธิบายว่าทำไมไปวิพากษ์วิจารณ์เขาแบบนั้นก็แค่นั้น นะครับแต่ว่ารังสิมันต์โรมจะได้ประโยชน์ตรงที่ว่า หลังจากถูกฟ้องแล้วปรากฏว่าแพทยสภามีมติว่าหมอตำรวจสองคน นะ ให้ข้อมูลไม่เป็นความจริง ไม่ตรงกับความจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยรังสิมันต์โรมก็จะเอา คำสั่งของแพทยสภาเนี่ยมาสู้คดีได้ นะเพราะฉะนั้นโอกาสยกฟ้องหรือคดีไม่มีมูลก็สูง นะครับนะอันนี้ก็ตรงไปตรงมาเลยเพราะว่าอะไรเป็นการแสดงความคิดเห็นโดยสุจริตเพราะอะไรเพราะภายหลังก็ปรากฏว่า แพทยสภามีมติว่าหมอตำรวจสองคนนั้น นะครับผิดจรรยาจรรยาบรรณแพทย์ นะให้สัมภาษณ์สองครั้งสามครั้งเนี่ยปรากฏว่าอะไรเหมือนการช่วยเหลือทักษิณน่ะ ปลอดภัยแล้วยังบอกว่ายังเจ็บป่วยต้องรักษาอะไรเนี่ยทำให้ทักษิณไม่ต้อง เอ่อติดคุกติดตารางมานอนอยู่ชั้นสิบสี่อันนี้ก็อาจจะมีประโยชน์กับรังสิมันต์โรม แต่ว่า คุณหมอก็เป็นโจทก์ก็มีหน้าที่จะต้องอธิบายว่า รังสิมันต์โรมใส่ความใส่ร้าย คุณหมออย่างไร นะโดยประการที่คุณหมอจะได้รับความเสียหายอย่างไรก็ต้องไปนำสืบกัน